หวังว่าทุกคนจะดาวน์โหลดเอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้างั้นก็มาเริ่มเรื่องแรกกันดีกว่า เรื่องแรกค่ะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่อะตอมเลย ก่อนที่เราจะรู้ว่าธาตุแต่ละตัวทำปฏิกิริยาเคมีกันแล้วเกิดอะไรขึ้น เราต้องรู้จักหน่วยที่เล็กที่สุดของมันก่อนก็คืออะตอมค่ะ อะตอมประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอน ต้องเล่าก่อนว่าอันนี้มันเป็นเนื้อหาที่เรียนในม.1 นะคะ ดังนั้นถ้าใครดูแล้วก็ข้ามไปคลิปถัดไปได้เลยค่ะ นี่ภาพ structure of atom ค่ะ โปรตอนคืออะไร โปรตอนคือประจุบวกค่ะ ซึ่งการที่มันเป็นประจุบวกคือมันมีคุณสมบัติเป็นบวก ใช้คำว่างี้ดีกว่า นิวตรอนคือประจุที่เป็นกลางค่ะ และอิเล็กตรอนก็ตรงกันข้ามค่ะ คือประจุที่เป็นลบ จากภาพเนาะก็จะเห็นว่ามันมีโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆ ถัดมาค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์ค่ะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์มันจะอธิบายทุกอย่างของธาตุนั้นๆค่ะ เริ่มจากตรงกลางสัญลักษณ์ของธาตุค่ะ อย่างเช่นว่าอาจจะเป็น C คือคาร์บอน O ออกซิเจน อะไรอย่างงี้ ด้านบนค่ะเป็นเลขมวล แล้วก็ด้านล่างเป็นเลขอะตอมเนาะ เลขมวลคืออะไรคะ เลขมวลคือมวลของธาตุนั้นๆในหนึ่งหน่วยปริมาณ R มวลของธาตุในหนึ่งหน่วยปริมาณ เท่ากับจำนวนโปรตอนบวกกับนิวตรอน เลขมวลคือจำนวนโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันค่ะ ที่มันอยู่ตรงกลางในนิวเคลียสนั่นแหละ อ้าวคำถาม ถ้าเลขมวลคือมวลของธาตุแล้วทำไมถึงไม่รวมอิเล็กตรอนด้วย คำตอบก็คืออิเล็กตรอนมีมวลน้อยมากๆเลยค่ะ จนมันแทบ อิเล็กตรอนมวลน้อยมาก เขาก็เลยแบบน้อยมากๆจนมันแทบจะไม่ต้องคิดเลย ชี้ไว้หน่อยละกันว่ามวลน้อยมาก มวลน้อยมาก ก็เลยไม่นำไปคิดนั่นเองค่ะ เลขอะตอมค่ะ เลขอะตอมฟังจากชื่อเนาะ มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคือธาตุอะไร ดังนั้นเลขอะตอมคือสิ่งที่บ่งบอกว่าธาตุนี้คือธาตุอะไรตามนั้นแหละค่ะ สิ่งที่แบบเป็นเลขเฉพาะของแต่ละธาตุนั้นๆ บอกว่าเป็นธาตุอะไร ใช่ค่ะ ซึ่งเลขอะตอมเนี่ยมันจะเท่ากับจำนวนโปรตอน คือจำนวนโปรตอนมันจะบ่งบอกว่าธาตุแต่ละชนิดจะมีจำนวนโปรตอนไม่เท่ากันค่ะ พูดงี้ดีกว่า ดังนั้นเลขอะตอมจึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าธาตุนี้คือธาตุนี้นะ อย่างเช่นธาตุที่มีโปรตอนเท่ากับ 5 กับธาตุที่มีโปรตอนเท่ากับ 6 ก็จะเป็นคนละธาตุกันและมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ ถัดมาค่ะ ประจุบวกลบของธาตุ ต้องอธิบายก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย โดย ทั่ว ไป แล้ว จำนวนโปรตอนจะเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนค่ะ จำนวน โปรตอน เท่ากับจำนวน อิเล็กตรอน ก็คือมันมีสมมติว่ามันมีโปรตอน 5 ตัว มันก็จะมีอิเล็กตรอน 5 ตัวเหมือนกันค่ะ ทำให้ธาตุมันไม่เยื้องไปทางบวกหรือลบทางใดทางหนึ่งมากเกินไป ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ธาตุมันสามารถเป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่าปกติได้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ จากสัญลักษณ์นิวเคลียร์หน้าที่แล้วเนาะ จะเห็นว่ามันไม่มีอะไรข้างบนตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ค่ะมันมี2บวกอยู่ตรงนี้ แล้วก็2ลบอยู่ทางนี้ แปลว่าอะไร ก่อนอื่นเราพิจารณาเลขมวลก่อนค่ะ เลขมวลเท่ากับ 13 คือมีโปรตอน 13 ตัว การที่มันเป็นประจุบวกค่ะ แสดงว่ามันมีโปรตอนมาก ประจุบวก การที่มันเป็นประจุบวกแสดงว่าคือโปรตอนมันคือประจุบวกเนาะ ดังนั้นประจุบวกก็เลยแปลว่ามีโปรตอนมาก มันบวก2แสดงว่ามันมีโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอนอยู่2ตัวค่ะ ดังนั้นสมมุติว่าเรามีโปรตอน 13 ตัว ใช้ P บวกเนาะ โปรตอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เราก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่น้อยกว่าโปรตอน2ตัวค่ะ เราจะมีอิเล็กตรอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวค่ะ เพราะว่ามันเป็นประจุ บวก2แสดงว่ามันมีอิเล็กตรอนน้อยกว่าโปรตอนอยู่ 13 ตัว ในขณะเดียวกันถ้ามาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เนาะมีโปรตอนเท่ากับ 13 ตัวเท่ากัน ขอ copy วางเนาะ การที่มันเป็นประจุ2ลบค่ะ แสดงว่ามันมีอิเล็กตรอนมาก มี อิเล็กตรอน มา เรามีโปรตอน 13 ตัวเท่าเดิมค่ะ นะก็มาทั้งหมดเลย เรามีโปรตอน 13 ตัวค่ะ แต่ว่าเรามีอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่ 2 ตัว ก็แสดงว่าเรามีอิเล็กตรอนทั้งหมด 15 ตัวนั่นเองค่ะ ก็ตรงนี้ก็น่าจะทำความเข้าใจกันได้อยู่เนาะ มาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า เติมจำนวนนู่นนี่นั่นในช่องว่างค่ะ ธาตุ CH ค่ะ เลขอะตอมเท่ากับ 8 แสดงว่ามีโปรตอน 8 ตัว เลขมวลคือโปรตอนบวกกับนิวตรอน ได้เป็น 17 ค่ะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ CH เลขมวลเป็น 17 แล้วก็เลขอะตอมเป็น 8 ค่ะ เรียบร้อยแล้ว 1 ข้อ ลองกดหยุดแบบฝึกหัด แล้วก็กดหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ทำก่อนเองก็ได้นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะกดหยุดแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถ้างั้นก็ไปต่อค่ะ ธาตุ EM ค่ะ มีโปรตอน 13 ตัว แสดงว่ามีเลขอะตอมเท่ากับ 13 ค่ะ มีเลขมวลเท่ากับ 26 ค่ะ เลขมวลเกิดจากโปรตอนบวกกับนิวตรอน แสดงว่า 13 บวกอะไรสักอย่างหนึ่งได้ 26 อะไรสักอย่างหนึ่งคือ 26 ลบ 13 ได้ 13 ค่ะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ค่ะ ธาตุ EM อยู่ตรงกลาง แล้วก็เลขมวลเท่ากับ 26 เนาะ เลขอะตอมเท่ากับ 13 อยู่ด้านล่างค่ะ ธาตุค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ให้อะไรมาเลย แต่ว่าให้สัญลักษณ์นิวเคลียร์มันมา แล้วก็จะรู้ว่าชื่อธาตุของมันคือ IS ค่ะ เลขอะตอมอยู่ด้านล่างก็คือ ตัวนี้ค่ะ มันก็คือ 11 ส่วนโปรตอนก็คือ 11 เท่ากับเลขอะตอม เลขมวลคือ 23 ค่ะ เลขมวลเกิดจากนิวตรอนบวกกับโปรตอน ดังนั้นนิวตรอนก็คือ 23 ลบโปรตอนก็คือลบกับ 11 ได้เป็น 12 ค่ะ อิเล็กตรอนค่ะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์มันมีประจุเป็น 2 ลบเนาะ แสดงว่ามันมีอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่ 2 ตัว ก็คืออิเล็กตรอนเป็น 11 บวกด้วย 2 เท่ากับ 13 ค่ะ ธาตุ EA ค่ะ มีเลขอะตอมเท่ากับ 11 แสดงว่ามีโปรตอนเท่ากับ 11 เท่ากันเนาะ เลขมวลคือโปรตอนบวกนิวตรอนได้เป็น 23 ค่ะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์มีจำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันเนาะ ก็สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือ EA ด้านบนเป็น 23 ด้านล่างเป็น 11 แล้วก็เนื่องจากมีโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันก็เลยไม่ต้องใส่อะไรค่ะ ธาตุ SY ค่ะ ให้สัญลักษณ์นิวเคลียร์มาเนาะ ก็สามารถใส่ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เลขอะตอมเป็น 12 ค่ะ เลขมวลเป็น 22 เอาเขาใส่มาให้แล้วอีก จำนวนโปรตอนคือ 12 เท่ากันค่ะ ส่วนอิเล็กตรอนประจุมันเป็น 1 ลบเนาะ ก็แสดงว่ามีอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอน อยู่ 1 ตัว ดังนั้นมันก็คือ 12 บวก 1 ได้ 13 นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วง่ายมาก ถ้าใครรู้สึกงงๆ ไม่เข้าใจก็ไปย้อนดูซ้ำได้ค่ะ นั่นแหละสู้ๆ